เคนชิโร่ยกนาโอยะ อิโนอุเอะเป็นเบอร์หนึ่งปอนด์ต่อปอนด์โดยในเวลานี้หากจะกล่าวถึงนักชกที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์คงจะเป็นทางเทอร์เรนซ์ ครอฟอร์ดนักชกคนแรกในประวัติศาสตร์ที่เป็นแชมป์4สถาบันหลักของรุ่นเวลเทอร์เวทในเวลาเดียวกันและนาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลก WBC รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทและแชมป์โลก WBO รุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทที่สามารถชนะคู่ชกในช่วงหลังๆมาได้แบบสบายๆจนดูเหมือนจะไม่มีใครชนะได้ในพิกัดที่เขาชกอยู่หรือเคยชกมาสำหรับแชมป์โลก WBC และ WBA รุ่นจูเนียร์ฟลายเวทพิกัด 108 ปอนด์เคนชิโร่ เทราจิเมื่อถูกถามถึงเบอร์1ปอนด์ต่อปอนด์เขาคิดว่าคนคนนั้นน่าจะเป็นนาโอยะ อิโนอุเอะโดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าผมคิดว่าอิโนอุเอะเป็นเบอร์หนึ่งในตอนนี้เขาเป็นนักชกที่แข็งแกร่งเมื่อเทียบกับคนอื่นทั้งโลกผมอยากแข็งแกร่งแบบเขาแต่ผมยังห่างอีกมากเคนชิโร่ เทราจิกล่าวสำหรับทางเคนชิโร่ เทราจิก็ถือได้ว่าเป็นนักชกที่ถูกยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของรุ่นแต่ยังไม่มีชื่อของเขาในการจัดอันดับ 10 นักชกที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ซึ่งตัวเขาเองก็คิดว่ายังเร็วไปที่เขาเองจะอยู่ในกลุ่มนั้นโดยเขาให้สัมภาษณ์ต่ออีกว่ามันยังเร็วไปสำหรับผมที่จะไปอยู่ในกลุ่มคนที่ดีที่สุดบางทีนั้นอาจจะต้องรอให้ผมเลื่อนพิกัดและกลายเป็นแชมป์โลกหลายๆรุ่นเคนชิโร่ เทราจิกล่าวนั่นเอง